สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันที่ยายไหมรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่าท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ให้เกียรติยายไหมเนี่ยมานั่งพูดคุยด้วยยอมรับว่าตื่นเต้นนึกคำพูดไม่ออกจริงๆจ้าเพราะว่าคือท่านมีความเป็นกันเองกับยายไหมมาก แล้วก็ท่านก็ สีหน้าค่าตาของท่านก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆค่ะพี่น้องคะยายไหมเห็นแล้วรู้สึกอุ่นใจมากๆ ตอนแรกเราก็เกรงๆว่าท่านจะต้องหน้าแบบ นิ่งๆอะไรประมาณนี้จ้ะแต่ไม่ใช่เลยค่ะ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสกับยายไหม จนเรารู้สึกว่าความกังวลที่เรามีอยู่แล้ว เริ่มผ่อนคลายลงเมื่อเห็นรอยยิ้มของท่านนะคะ และที่สำคัญท่านได้มีกล่องของขวัญพร้อมการ์ดอวยพรปีใหม่ให้กับยายไหมด้วย ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้วยกันนะคะว่าของขวัญที่ท่านจุติไกรฤกษ์ที่มอบให้ยายไหมนะคะ มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่นานกี่วันครับเนี่ย
อ๋อมันอีก1 เดือนค่ะ
โอ้ดี
อยู่ไทย1 เดือน
อยู่ไทย1 เดือน
ค่ะ มีธุระต้องทำแล้วก็ประมาณวันที่ 20ก็จะกลับขอนแก่นแล้วค่ะ
20 มกรา
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปอยู่กี่วัน
อยู่ขอนแก่นประมาณสักถึงวันที่ 2ค่ะ
เอานิดเดียว ถ้ามีโอกาสอาจจะไปเยี่ยมที่ขอนแก่นนะ
อ่าค่ะค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณมากค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับ
ตอน ตอนเข้ามาตอนเข้ามา
ดีไหมครับ กลับมาบ้านเกิด เข้ามาสะดวกไหมตอนเข้ามามีปัญหาไหม
แล้วตอนเข้ามาก็คือแบบรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะยายไหมได้กล่าวไปรอบนึงในคลิปวิดีโอของยายไหมเองว่ารู้สึกประทับใจใน การบริการของ พนักงานสนามบินสุวรรณภูมิเป็นอย่างมากเพราะว่ายายไหมก็เคยผ่านสนามบินหลายๆประเทศมารู้สึกว่าประทับใจ ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่หนึ่งในใจเลยค่ะเพราะว่ามีพนักงานเพียงพอ
โอ้
ที่จะคอยบริการเราคอยแนะนำโอ้นี่ค่ะนี่ค่ะขอกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับของขวัญนี่กล่องใหญ่มากๆเลยค่ะที่
โอ้ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
เปิดเลยเปิดเลยบอกให้เปิดเลย
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวขออ
เปิดเลย
ไปเปิดเอง
นุญาตเปิดเลยได้ไหมคะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดตอนนี้เปิดตอนนี้เลยเปิดตอนนี้เลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ เปิดตอนนี้ก็ได้ เปิด
แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ
ลูกสาวลูกสาว ลูกสาว
การ์ดปีใหม่ด้วยนะคะ อ๋อหน้ากากธงชาติ
ครับ
จะไปใส่ขายของโชว์ให้ฝรั่งดู
ไม่ ฝากไปให้คุณปู่คุณย่าด้วย
อ๋อคุณปู่คุณย่าได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับ <laughs>
ขอบคุณมากๆเพราะว่ามีเยอะแล้วก็ อะไรคะเนี่ยเสื้อ
เสื้อหม้อห้อม
หม้อเหรอคะ
เสื้อหม้อห้อม
โอ้ยของชอบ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 ใส่ชอบใส่แบบ
ความเป็นคนไทยความเป็นคนไทยครับ มีไซส์ใหญ่ด้วย 2XL ด้วยครับ
ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อชอบใส่สบายค่ะใส่
ลูกสาว ตุ๊กตาลูกสาว
นี่ น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆขอบพระคุณมากๆนะคะยังมีอีกอู้
ครับ
ยังไม่หมด โอ้ ของชอบ ของชอบชอบชอบ
เอา ไว้ผัดทานนะครับ
เพราะว่า
ผัดกับกุ้ง
หาทานยากมากเลยค่ะที่นู่นหาทานยากมากเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ทานให้คุ้ม
ค่ะขอบพระคุณมากๆไม่คิดว่าช่วงนี้จะมีสตอแล้วนะคะเพราะว่าหน้าหนาวแล้วมันเดือนมกราแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่มีทานแล้วค่ะ
ของ ฝากความสุขความรักไปให้คุณปู่คุณย่า แล้วก็ลูกและสามีที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเบิ่งแหน่เป็นหยังแหน่
กองไงเนาะโอ้ย
หลายอย่างหลายอย่างใช่ไหม โอ้ตุ๊กตา
นี่ของอีหลานะฮักเนาะ
ป๊าด
น่ากอดน่ากอดน่ากอด
อิหยังเนี่ยมาสตอ
อันนี้หน่อยเถอะของชอบ
สตอคือหลาย
โอ้ของชอบเป็นครอบครัว
สตอสตอ
อ๋อเดี๋ยวค้นออกก่อนเดี๋ยวค้นออกก่อนเห็นไหมคะเอามาดูอีกรอบนะคะ
ตอ
มีถุงด้วย
เสื้อหลายเทื่อ
นะคะโบสวยมากโบก็เก็บไว้นะคะยายไหมแล้วก็ การ์ดอวยพรปีใหม่ของท่านจุติไกรฤกษ์ที่มอบให้ยายไหมนะคะ อันดับแรกก็เป็นธงชาติไทยกับธงชาติ พระมหากษัตริย์นะคะ ดู นี่ค่ะ นี่ก็ธงชาติไทย ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ธงชาติ
ไทยแลนด์พี่น้องจ๋า อันใหญ่แล้วอันนี้อันใหญ่
อ๋ออันนี้ก็ธงชาติไทย
เป็นแบบใหญ่จ้ะ
ธงชาติไทย
เราเอาไปวางไว้ตรง โต๊ะสูงๆตรงนั้นดีกว่า ตุ๊กตาของอีหลาจ้านางคงดีใจเป็นอย่างมากว่านางชอบตุ๊กตา
อื ม
ตัวเล็กของอีหลานะเนี่ย ดูสวยเนาะ
อืมโอ้สวยสวยน่ารักอืม
งามเนาะ สวยสวย น่ารักเนาะใส่พอดี
อืม สวย
หลายไซส์นะคะ นี่คงเป็นของผู้ใหญ่
อืม
ไซส์ใหญ่ เสื้อหม้อห้อมได้ผู้หญิงก็ใส่ได้สวยอยู่
อืม
สวยงามอยู่
อืมงามเลยล่ะงามเนาะ
วางตรงนี้ สตอเม็ดเบลเลอร์
อ
เม็ดืเป้งเม็ดเป้ง
ม อืมแปลกแท้
หายากนะคะ สตอทุกวันเนี้ย นึกว่าจะไม่ได้รับประทานแล้วนะคะ เดือนมกราเนี่ย
เอาแกพอดีเลยจ้ะ เนาะบัวอ่อนมาแกเนาะพอดีแล้วนะ
นี่ค่ะ ต้องขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
อีกครั้งนะคะท่านจุติไกรฤกษ์ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะส่ง เนี่ยหน้ากากเสื้อนะคะตุ๊กตาแล้วก็ธงชาติไทยแล้วก็ธงชาติของพระมหากษัตริย์มาให้ยายไหมนะคะแต่วันนี้เราทำเมนูอะไรดี เห็นยังกินข้าวมือเนี่ย
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูแล้วก็ผัดสะตอใส่กุ้งผัดสะตอใส่กุ้งไม่ได้กินด้วยแล้วเนาะ
ผัดสตอกุ้ง งาน
เดี๋ยวเราจะไปแกะสะตอนะคะเม็ดเป้งๆแบบนี้เราจะ
เออ ผัดสตอ
นำไปผัดใส่กุ้งนะคะรสชาติจัดจ้าน
อ่า
นานๆเราจะได้ ทานทีนึงแล้วก็เราก็ต้องแบ่งไว้
ป่นปลาทู
<laughs> เอาไว้กินคราวหน้าด้วยเดี๋ยวจะหมดซะก่อน นะ
เสียสิ
เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปก่อนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไป จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย